ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้วันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้องนะครับ นะครับ ผ่านพ้น นะครับ การส่งท้ายปีเก่าแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับ ส่งท้ายการ ส่งท้ายปีเก่านะครับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับ หกห้า นะครับพี่น้องข้ามมาข้ามมาเป็นวันที่หนึ่งแล้วก็มาเป็นวันที่สองครับพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับพี่น้องอากาศก็ยังหนาวอยู่พี่น้องนะครับ วันนี้วันที่สอง มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้เวลา ตีสามครับพี่น้องนะครับนะครับ นอนแต่หัวค่ำพี่น้องนะครับ นอนแต่สองทุ่มนะครับ พี่น้องเมื่อย นะครับ เมื่อยเมื่อยนะครับ นะครับ แล้วก็ นอนอิ่ม นะครับ นอนหกชั่วโมงมันอิ่มนะพี่น้อง ตื่นตอนตีสองนะพี่น้อง ลุกขึ้นมาก่อไฟตอนนี้ตีสามนะครับ พี่น้อง นะครับ ลุกขึ้นมาเบิ่งเครื่อง สูบน้ำนะครับ ที่เฮา ตั้งท่อสูบน้ำเอาไว้นะครับ นะครับ แล้วก็มาก่อไฟกินกาแฟครับพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ นอนอิ่มแล้วมันก็ตื่นนะพี่น้องนะครับ นอนอิ่มแล้วมันก็ตื่นครับพี่น้อง ลุกขึ้นมานะครับ ย่างเล่นนะพี่น้องเนาะนะครับย่างเล่นแล้วก็มานี่พี่น้องมาต้ม กาแฟกินครับพี่น้องนะครับ อากาศดีพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเงียบกริบเลยมื้อนี้พี่น้อง มื้อวานนี้ยังมีเสียงพลุ ตอนกลางคืนเสียงพลุเสียงดนตรีอยู่พี่น้อง แต่ว่า ช่วงเวลาขณะนี้แล้วบ่มีไผมาเปิดดนตรีดอกพี่น้องเนาะบ่มีมหรสพพี่น้องนะครับบ่น่ามีมหรสพแล้ว จะเข้าสู่ภาวะ ปกติทำมาหากินนะพี่น้องเนาะลูกหลานเราก็สิเดินทางเข้า กรุงเทพนะครับ ไปทำงานไปชลบุรี ไประยองนะพี่น้องนะครับจะเริ่มเดินทางกันตั้งแต่ มื้อวานแล้วพี่น้องนะครับมื้อวานแล้วเริ่มเดินทางกลับกันนะครับ เพราะว่า ตามปฏิทินแล้วมันหยุดถึงวันที่สองคือมื้อนี้นะพี่น้องนะครับ หยุดถึง วันจันทร์ที่สองแล้ววันที่สามก็จะเป็นวัน เปิดทำการราชการนะครับพี่น้องนะครับ เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ พี่น้องเนี่ยงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะพี่น้องเนาะนะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยความสุข ความม่วน มันผ่านไปเร็วเด้อพี่น้องนะครับ งานรื่นเริงแล้วมันเข้าสู่วันทำงานนะครับ พี่น้องหาเงินหาทอง นะครับเนี่ยหาเงินหาทองทำมาหากินกันพี่น้องเนี่ยครับ มื้อนี้ผมก็นัด รถปั่นนะครับ รถปั่นเพิ่นมาปั่นนารอบที่สองหรือปั่นมอบนะครับพี่น้องนะครับ ปั่นมอบเสร็จ แล้วก็สินะครับ สูบน้ำแช่คืนหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นมื้อฮื้อนะครับ มื้อฮื้อก็จะได้หว่านข้าวนะครับ ส่วนข้าวปลูกผมก็เอาขึ้นน้ำแล้วพี่น้องนะครับ เอาขึ้นน้ำแต่มื้อวานนี่พี่น้องนะครับ เขานับเอาข้าวปลูกลงน้ำนะครับ คืนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เอามาอยู่ไว้เทิงโคก เอา เอามาปก เอา เอามาปก ก็คือเอาไว้เทิงโคกเสร็จแล้วก็เอาเฟียงทับพี่น้อง เอาผ้าทับเพิ่นให้มันเกิด เกิดความร้อนอบอุ่นนะครับ ทิ้งไว้อีกสองคืนพี่น้องนะครับ ก็สิหว่านในวันอังคารนะพี่น้อง คิดว่าจะหว่านวันอังคารนะครับพี่น้อง มื้อนะครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ก็สินัดรถเพิ่นมาปั่นนะรอบที่สองมอบนะพี่น้องเนาะนะครับ มอบมอบมอบนะครับ ปั่นนารอบที่สองนะครับ เสร็จแล้วมื้อวันอังคารพี่น้องนะครับ ก็สิได้หว่านข้าวครับพี่น้องนะครับ ข้าวก็น่าสิแตกดีพี่น้อง เพราะว่าเราปกดีครับพี่น้องเนาะ มา มาปกดีครับพี่น้องนะครับ พี่น้องก็เลย เอ๊ะนะครับ อากาศเย็นหนาวๆนะครับ มานะครับ มาพี่น้องมาเนี่ยพี่น้องกินกาแฟพี่น้องนี่นะครับ โอ้วิถีชีวิตแบบลูกทุ่งพี่น้องนี่ครับนะครับ นี่ นี่ นี่กาแฟนะครับพี่น้อง กาแฟผสมนะครับ โอวัลตินด้วยพี่นะพี่น้อง มีเหลืออยู่ซองหนึ่งก็เลยผสมกันไปนะครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ พี่น้องเอ้ยนี่นี่ครับ ผู้ใดยังบ่เคยสัมผัสบรรยากาศ นอนไร่นอนนาพี่น้อง โอ้ย ดีหลายพี่น้องนี่ เอ้า ผู้ใดมักอากาศเงียบๆได้ ผู้ใดมักนะครับ บ่มีผีดอกผีหลอกพี่น้องบ่ต้องย้านผีหลอกนะครับ ผีหลอกก็มีหรือบ่มีเราก็บ่เคยเห็นโตเป็นๆนะพี่น้องเนาะ มีแต่เขาว่านะครับ เอิ้นไปโลดพี่น้องเอ้ยนะครับ เอิ้นมากินกาแฟนำนี่เอานะครับ มาเด้อนะครับ เจ้าที่เจ้าทางให้เอามากินกาแฟนำกันเนี่ยเอานะครับเนี่ย กินกาแฟตอนตีสามพี่น้องนะครับนี่นะครับ กาแฟตอนตีสามนะครับ อากาศเย็นสบายครับพี่น้องนี่ โอ้ นะครับ ผู้ใดที่ชอบบรรยากาศนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเงียบสงบ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่นี่ครับมา ต้องมานอนนาเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ เตรียมหนึ่งก็คือไฟแสงสว่างนะพี่น้อง ผมไปซื้อหลอดไฟที่ชาร์จนะครับ มันเป็นหลอดไฟระบบเดิมอยู่พี่น้อง ก็คือใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะพี่น้อง ชาร์จเข้า ชาร์จเข้าหัวเลยพี่น้อง มันจะมีแบตเตอรี่ระบบเก็บไฟอยู่ข้างในนะครับ ชาร์จสักห้าถึงสิบชั่วโมงนะครับ เอามาเปิดไว้ในเถียงนาเฮาพี่น้อง มันก็สิแสงสว่างได้ฮอด ประมาณสิบชั่วโมงอยู่พี่น้องนะครับ เอามาเปิดพี่น้องนะครับ ผมไปซื้อตอนเลี้ยหลังมานะครับ ไปซื้อตอนเนี่ยเสียงรถตู้จอยมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตู้จอยนี่ที่มาประมาณตีสามเนี่ยพี่น้อง ตู้จอยที่ไป ครับ เนี่ยเสียงตู้จอยพี่น้องเอ้ย ตู้จอยนี่สิเป็นนะครับ แกจะเป็นนะเบิดมือพี่น้อง ตู้จอยเนี่ยนะครับ แกจะตื่น แกจะนอนหัวค่ำเหมือนแกว่าครับ นอนหัวค่ำนะครับ หกโมงทุ่มหนึ่งแกนอนแล้ว นอนอิ่มเสร็จเรียบร้อย แกก็จะออกมานะ เนี่ยตีสามเนี่ยพี่น้องเนี่ย ตีสามเนี่ยตู้จอยเนี่ยมาแล้วเนี่ย แกที่ไปยาม ยามรอบพี่น้อง ยามรอบ ยามไซนะครับ บางทีก็มาไต่เขียดอีโม่พี่น้องเอ้ย หากินเก่งหลายตู้จอยนะครับเนี่ยนะครับ การใช้ชีวิตของตู้จอยนี่ก็น่าศึกษา เพราะว่าอย่างว่าที่นะครับ เพิ่นหากินเก่งพี่น้อง เพิ่นมีของขายซุมื้อนะครับ ของขายเพิ่นก็คือนี่แหละพี่น้อง ของจากท้องไร่ท้องนาน่ะพี่น้อง ปลา กุ้ง ซิวพี่น้องนะครับ ตอนเช้าเมียเราก็สินะครับ เอาปลาที่เราหาได้นี่มาใส่ถุงนะครับ เอามาใส่ถุง ถุงละนะครับ สิบยี่สิบบาทพี่น้องนะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับ พี่น้องเราสามารถที่จะซื้อนะครับ ซื้อกินได้นะพี่น้องนะครับ สิบบาทยี่สิบบาทนะนะครับ กุ้งซิวนะพี่น้องนะ กุ้งก็สักยี่สิบ ปลาซิวก็อาจจะสักสิบบาทยี่สิบบาทนะพี่น้องผมนะครับ ยี่สิบบาทนะพี่น้องเนาะ กุ้งยี่สิบนะครับ ปลาซิวยี่สิบเสียพี่น้อง คันมีกบมีปลาแล้วก็สิเฮ็ดเป็นถุงมาขายนะครับ นี่คือเงินตามหลักเศรษฐศาสตร์นี่มีเงินรายวันนะพี่น้องเนี่ย ตู้จอยมีเงินรายวันนะครับ นะครับ ส่วนเงินรายเดือนนี่นะครับ นะครับ แฟนเพิ่นก็เป็นอสมนะพี่น้องเนาะ เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นอสมเดือนละพันนะครับ เป็นอสมก็ที่เก็บไว้บ่ใช้ซั่นพี่น้อง เราก็ได้เงินคนแก่พร้อมเดือนละหกเจ็ดร้อยพี่น้องเนี่ยกับนะครับ เนี่ยเงินรายเดือนพี่น้อง ส่วนเงินรายปีที่ของเราเนี่ยเราก็มีนาอยู่สี่ไร่นะครับ เฮ็ดนาปีนาปัง มีข้าวไว้กินกับมีข้าวไว้ขายนะครับ พี่น้องเห็นว่าพี่น้องนี่นะครับ นะครับ คนที่มีเงินหลายๆ แต่ว่ามีภาระนะครับ หนี้สินหลายๆเนี่ยพี่น้องนะครับ นะครับ กับคนที่มีรายได้หน่อยนะครับ แต่บ่มีหนี้สินนะครับ แล้วเพิ่นก็เก็บเนี่ยพี่น้อง พี่น้องว่าอันไหนมันสิดีกว่ากันนะพี่น้องเนาะนะครับ คนมีรายได้ หลาย รายได้สูง แต่มีค่าใช้จ่ายก็สูงนะพี่น้อง แต่บ่มีเงินเก็บเงินเหลือ แต่คนมีรายได้น้อยนะพี่น้องนะครับ แต่มีเงินเหลือในบัญชีนะครับพี่น้อง ค่าใช้จ่ายน้อยใส่พี่น้องนะครับ ก็น่าคิดนะพี่น้องเนาะว่าเออนะครับว่านะครับ น่าคิดนะครับ เฮาสิเลือกเอาแบบใดพี่น้องนะ วิถีชีวิตของท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย โอ้นะครับ เนี่ยพี่น้อง ผิงไฟพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่น้ำร้อนกินกาแฟนะครับพี่น้องนี่นะฮะ วิถีชีวิตบ้านเราพี่น้องเอ้ยนี่ ตอนนี้ก็ตีสามพี่น้อง ปีนี้นะครับ มื้อนี้บ่หนาวปานใดพี่น้องนะครับบ่หนาวปานใดเด้อพี่น้องนี่นะครับบ่หนาวปานใดครับนี่นะครับ มานอนนาเฮ็ดนาปังนี่จะเกือบนะครับ จะเกือบเดือนแล้วพี่น้อง ประมาณวันที่สิบเนี่ยนะครับสิบมกราเนี่ยน่าจะครบเดือนแล้วพี่น้องนะครับ นอนไปนอนมาก็ชินเลยพี่น้อง เงียบดีครับพี่น้อง อากาศดีนะครับบ่ได้ยินเสียงรถมอไซค์เสียงรถยนต์นะพี่น้อง โอ้เงียบดีขนาดเลยครับนะครับ ผู้ใดที่ชอบวิถีชีวิตแบบลูกทุ่งเนี่ย โอ้พี่น้องน่าสนใจมากๆเลยนะครับนะครับเนี่ยพี่น้องนะครับ กินกาแฟตอนเช้าตีสามพี่น้องกาแฟเนี่ยเนี่ยเอาคันอยู่กรุงเทพนี่เฮาก็โอ้ไปหาซื้อปาท่องโก๋บ่พี่น้องตอนนี้ปาท่องโก๋กับโจ๊กนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนก็ไปใช้ชีวิตอยู่รามคำแหงอยู่พี่น้องหลายปีอยู่ไปเฮ็ดงานนะครับ อยู่รามคำแหงนะครับ อยู่หลังรามพี่น้องนะครับ รามยี่สิบสี่พี่น้องเนี่ยนะครับ ตอนเช้าๆนี่ต้องมาไปซื้อโจ๊กนะครับ โจ๊กเขาจะขายตอนรอบรอบดึกจนถึงเช้าพี่น้อง แล้วก็จะมีปาท่องโก๋เนี่ยพี่น้องเนี่ยนะครับ การจราจรหลังรามยี่สิบสี่นะครับ รามคำแหงยี่สิบสี่ก็โอ้ติดขัดพี่น้องนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ กับตอนเช้าโอ้พี่น้องเอ้ยต้องย่างเอารถติดกันนะครับ บรรยากาศมลมลภาวะมลพิษนะพี่น้องนะครับ มลภาวะมลพิษบ้านเฮานี่โอ้พี่น้องเอ้ยนี่นะครับ อากาศดีนะครับ ลุกมากินกาแฟตอนตีสามเงียบกิ๊บนะพี่น้องนี่นะครับ อากาศเย็นสบายหนาวบางคนเพิ่นโอ้ยเพิ่นมีเวลาหน่อยนะพี่น้องเนาะมันมีเวลาหน่อยนะครับ มีเวลาหน่อยเพิ่นก็ขึ้นไปเที่ยวพุ่นพี่น้องเอ้ยเชียงใหม่ไปจั่งใดจากระยองพี่น้องเอ้ยรถติดบ่แม่นจะไปฮอดนะครับ ขึ้นดอยสุเทพดอยสุเทพนะพี่น้องขึ้นไปเนี่ยนะครับเพิ่นสิลงมาอีกพี่น้องโอ้ขับรถกลับระยองอีกคือคนอยู่ติดทะเลก็อยากไปเห็นภูเขานะพี่น้องเนาะคนอยู่ภูเขาก็อยากไปเห็นทะเลพี่น้องมันเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับเนี่ยไม่มีเวลาหน่อยก็เลยนะครับ ไปแบบติดขัดรถติดก็ต้องไปเลยพี่น้องโอ้นะครับเนี่ยนะครับเฮาเนี่ยอยู่กับธรรมชาตินี่นะครับ พี่น้อง เอาถือผมก็ถือว่าโชคดีก็พี่น้องเฮาหลายๆคนอยู่เอ้าแต่บางคนมีภาระนะพี่น้องเนาะ บางคนมีภาระนะครับมันก็ต้องไปดิ้นรนหาเงินหาทองมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ นะครับเราเป็นชีวิตเกษตรกรอยู่ไร่อยู่นา นะครับ ก็ต้องเฮ็ดให้ดีพี่น้องทำนาเรามีอาชีพ ในการเกษตร เรามีเฮ็ดนาปีและนาปังนะครับเราก็ต้องเฮ็ดออกมา ให้มันดี นะครับแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ได้นะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปสวัสดีปีใหม่ นะครับขอบคุณพี่น้อง ทุกคนที่ติดตาม YouTube ด้วยพี่น้องเด้อบ่ตั้งใจเลยพี่น้องบ่ตั้งใจที่เฮ็ด นะครับช่อง YouTube เป็นเรื่องเป็นราวเด้อพี่น้องนะครับ เกิดจากไปเที่ยวเขื่อนโนนขวาวแล้วพี่น้องคลิปแรกเลย เห็นพี่น้องเฮา นะครับไปเห็นเด็กชายแดนดิพี่น้องเด็กชายแดน กำลังยกยออยู่ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าถ่ายคลิป นะครับให้พี่น้องเบิ่งเล่นๆกันนะนะครับเพื่อได้เผยแพร่ วิถีชีวิตนะครับ นะครับของพี่น้องบ้านเฮาล่ะไปเจอพี่น้องเฮายกยอ ปลารถอยู่เขื่อนโนนขวาวพี่น้องบ่ตั้งใจคิด ที่มีคนเบิ่งเป็นหมื่นนะครับพี่น้องนะครับ ปรากฏว่าพออัปโหลดคลิปไปแล้วนี่คลิปปลาหลดนะพี่น้องโอ้คนเบิ่ง จากหมื่นแล้วพี่น้องหลายหมื่นพี่น้องเนี่ยผมคำนวณผมเบิ่งแล้วคลิปล่าสุด ยกยอปลาหลดเขื่อนโนนขวาวเนี่ยพี่น้อง หกหมื่นแล้วพี่น้องบ่น่าเชื่อนะครับผมก็ถือว่าสำหรับผม คนดูระดับหมื่นเนี่ยผมถือว่าหลายเด้อพี่น้องนะครับเยอะครับพี่น้องนะครับ กับคลิปอีกหนึ่งกับคลิป ไปใส่เบ็ดนะพี่น้องว่าได้ไปใส่เบ็ดไปใส่เบ็ดปรากฏอยู่นะ อยู่นาน้อยอยู่นาติดบ้านน้ำมันท่วมครับพี่น้องน้ำมันท่วมนะครับ ก็เลย นะครับนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการทำช่อง YouTube พี่น้องเนาะก็เลยมาบอกเล่าเรื่องราว ชีวิตเกษตรกรให้พี่น้องรับฟังรับทราบนะพี่น้องเด้อฟังเพลินๆนะพี่น้องเนาะนะครับบางเรื่องก็ อาจจะมีสาระแน่บางเรื่องก็ บ่มีสาระแน่นะครับพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ในโอกาสนี้นะพี่น้องเด้อในโอกาส นะครับปีใหม่ นะครับขอ นะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอำนวยอวยพรให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับพี่น้องนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ